โอเค สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง อันวิกฤตช่วงไวรัสโควิด ก็ฝ่าฟันมาพี่น้องจ๋า ฝ่าฟันมาพี่น้องจ๋า ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ก็คือที่เบลเยียม ตอนนี้ดอกไม้กำลังบานพี่น้องจ๋า แต่ก็โดนควอรันทีนนะพี่น้องเนาะ 14 มื้อ ก็คือประเทศเบลเยียมตอนนี้เนี่ยปิดประเทศ 14 วันพี่น้องจ๋า ข้อยก็แบบว่านั่งแล้วก็นั่ง นอนแล้วก็นอนพี่น้อง ออกไปข้างนอกก็บ่ได้ไปถ่ายรูปดอกไม้ดอกหยัง ปกติช่วงนั้นเนี่ยเขาจะไปเก็บอะไรนะ กระเทียมป่ากันพี่น้องจ๋า ข้อยก็ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่ให้ออกไปไหน ถ้าออกไปเนี่ย เห็นบอกว่ามีข่าวที่เบลเยียมนะ เขาปิดประเทศก็คือไม่ให้ใครออกไปไหนเลย แล้วก็ถ้าไปเนี่ยจะต้องบอกว่าไปไหนบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเห็นมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ ตามเพื่อนที่เขามาบอกนะพี่น้องเนาะ เขาบอกว่าอะไรนะ อันมีร้านอิหยังเกาะ ร้านที่เขาขาย ร้านที่เขาตัดผมน่ะ เขาบอกว่าห้ามไม่ให้สองคนขึ้นไปเนาะ เขารับไปสี่คน ตอนนี้ก็มีคนโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็ไปจับ โดนปรับประมาณ 4,000 เหรียญ ประมาณแสนกว่าบาทพี่น้องจ๋าเนาะ ก็เรียกได้ว่าคันเขาบ่ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อย่าไปเฮ็ด แล้วก็มีข่าวหนึ่งก็คือแบบว่าชาวอังกฤษเนี่ยเขาไม่ให้ไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าในสระว่ายน้ำมันจะมีคลอรีนเนาะ คลอรีนมันจะทำให้อันนั้นตายน่ะ เชื้อตาย แต่มันก็เขาไม่ให้ว่าย ก็โดนจับพี่น้อง โดนจับทั้งชุดว่ายน้ำเลยนะ ก็มาเล่าให้ฟังพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ปิดประเทศ ปิดกรุงเทพไปแล้ว แต่ว่ามันก็มีชาวบ้านเนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็อยากกลับบ้านพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้ากลับไปแล้วก็อะไรนะ <coughs> กลับไปแล้วก็ต้องกักตัวเอง ควอรันทีนนะพี่น้องเนาะ หลายคนนี่ถามว่าอันควอรันทีนนี่ก็คืออิหยัง ก็คือหลายคนอาจจะบ่รู้จักว่าทำไมเขาเรียกโคโรนา ทำไมเขาเรียกว่าโควิดอะไรอย่างงี้ พี่น้องจ๋า ข้อยก็สิมาเล่าให้ฟัง ข้อยไปเสิร์ชมาเนาะ เขาบอกว่าโคโรนาเนี่ยก็คือเป็นชื่อของไวรัสพี่น้องจ๋า โคโรนาเป็นชื่อของไวรัสนะ ซึ่งไวรัสนี่เป็นไวรัสเนี่ยที่เป็นไวรัสที่อยู่ในสัตว์เท่านั้นพี่น้องจ๋า แล้วก็มันไม่สามารถ ตอนแรกมันไม่ได้แพร่ไปกับคนนะ ถ้าคนไม่ไปกินไม่ไปอะไรมันพี่น้องจ๋า แต่ว่าตอนนี้คนไปกินมันก็อาจจะแพร่กับสัตว์กับสัตว์ อาจจะแพร่มาจาก ให้จำก็คือโคโรนา โคโรนาก็เป็นชื่อของไวรัสนะพี่น้องเนาะ แล้วก็โควิดเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีหนึ่ง ก็คือโคโรนาเชื้อเนี่ยมันเป็นเชื้อเหมือนกับพวกเชื้อไข้หวัดซาร์ส พวกอะไรเงี้ยพี่น้องจ๋า บอกผิดขออภัยเด้อ ก็ประมาณ มันเป็นเชื้อรุ่นที่ 7 แล้วนะพี่น้องนะ มันไม่ใช่เชื้อใหม่อะไรยังไงพี่น้องจ๋า มาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็ แล้วที่มันชื่อโคโรนาเนี่ยมันก็เป็นชื่อของไวรัส <laughs> พี่น้องจ๋าอย่างที่บอกแล้วก็ทำไมเขาถึงเรียกว่าโควิดโควิดก็คือชื่อของโรคที่คนติดเชื้อมาก็จะเรียกว่าโควิดพี่น้องจ๋าเนาะโควิดก็คือทำไมเขาชื่อโควิดโคก็ย่อมาจากเชื้อไวรัสก็คือโคโรนาเนาะ V ก็คือไวรัส D ก็คือ disease พี่น้องจ๋า disease ก็แปลว่าเชื้อเนาะ19 ก็คือเขาฟาวเขาเจอในปี 2019 นะของฝรั่งเขานะพี่น้องเนาะก็เรียกได้ว่ามันเป็นเชื้อที่แบบว่าตอนนี้น่ะมันอาจจะติดต่อกับคนกับคนเนาะแต่ว่าตอนที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มาคนกับคนมันก็ไปสัตว์กับสัตว์อะไรเงี้ยมันเขาบอกว่าในทฤษฎีของประเทศฝรั่งเขาบอกว่ามันมาจากสัตว์เนาะมาจากตัวตุ่นตัวอะไรนะตัวนิ่มนะพี่น้องที่มันมีครีบเยอะๆนะที่มันหมุนเป็นกลมๆได้สมัยโบราณที่บ้านนอกเรานะมีนะพี่น้องเนาะเนาะแล้วอีกอย่างนึงก็คือพี่น้องจ๋าข่อยมาฮอดบ้านพี่น้องจ๋าโอ้ยทุลักทุเลกว่าจะได้ลงเครื่องได้โน่นนี่นั่นนะพี่น้องเนาะก็อะไรนะก็มาก็ถึงก็ให้เขาให้นั่งรอแต่ว่าสังเกตว่าที่ประเทศเบลเยียมเขาไม่มีการคัดกรองอะไรเราเลยพี่น้องจ๋าเนาะก็ลงจากเครื่องก็ให้ห่างกันแค่1 เมตรนะพี่น้องเนาะให้ห่างกันแค่1 เมตรก็นะก็แบบว่าถึงลงเครื่องมาไม่มีใครใส่หน้ากากนะก็มีเฉพาะพวกที่เดินทางนะที่ใส่หน้ากากแต่พวกที่อยู่ในเมืองนะคือเราผ่านเข้ามาแล้วนะที่เราผ่านเข้ามาตามคลิปที่เห็นเมื่อตอนที่แล้วนี่แหละคือเราผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยทำไมถึงแบบว่าไม่มีใครใส่เลยไม่มีใครตรวจจี้จี้ที่เอาปืนมายิงเอาปืนความร้อนมายิงไม่มีการตรวจนะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่เมืองนอกเขาบอกว่าถ้าคุณไม่สบายคุณต้องใส่หน้ากากถ้าคุณใส่หน้ากากแล้วคุณต้องอยู่บ้านถ้าคุณออกไปนอกบ้านก็คือคุณจะต้องเป็นปกติมันขัดกันพี่น้องจ๋าบ้านเฮาจะได้กับเขาบอกว่าถ้าเพราะว่าการที่ใส่หน้ากากเนี่ยเราจะเอามือไปจับกับใบหน้าเราบ่อยแล้วก็หน้ากากบางทีมันอาจจะไม่กันบางทีใบหน้าเนี่ยถ้าใบหน้าของเราเนี่ยเป็นหนวดเป็นอะไรเนี่ยพี่น้องนะเป็นหนวดเป็นขนเนี่ยเชื้อมันก็จะเข้าไปได้เขาว่าอย่างนั้นนะถ้าเอามือไปจับดึงเข้าดึงออกแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ค่อยจะไปไหนก็ตามค่อยจะไปใส่ค่อยจะใส่พี่น้องจ๋ายังไงก็ตามค่อยจะใส่จะเปลี่ยนวันละอันก็ได้ใครมีเงินหน่อยก็เปลี่ยนวันละอันถ้ามันมีนะพี่น้องนะก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือค่อยมาถึงบ้านพี่น้องจ๋าไม่มีการตรวจไม่มีการเช็คแล้วข้อคนเบลเยียมก็เป็นกันพันกว่าคนละมั้งไม่แน่ใจนะไม่ได้ตามข่าวนะพี่น้องจ๋าแล้วก็ตอนนี้ค่อยก็ยังไม่ได้ไปหาพ่อปู่แม่ย่าเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราก็ต้องอยู่14 วันนะเราต้องอยู่ดูก่อนแต่พ่อใหญ่วิมก็ไปซื้อของปกติพ่อใหญ่วิมเดี๋ยวค่อยจะไปทำคลิปมาก็คือพ่อใหญ่วิมก็บอกว่าการที่เข้าไปในกาซาคือในแคชเชียร์อะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีการป้องกันเขาแค่เอากล่องมาวางข้างๆกับคนแคชเชียร์เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยจะไปถ่ายรูปแต่ว่าค่อยไม่อยากออกไปเนาะกลัวมันจะผิดกฎหมายเขาพี่น้องจ๋าค่อยก็ไม่ได้ไปเฮ็ดคลิปเป็นหยังดอกแล้วก็ ในมือจับของ รถเข็นเขาจะมีคนมาฉีดแล้วเขาจะมีคนมาฉีดก่อนอะไรอย่างเงี้ยงั้นเนาะเขามีมาตรการของเขาอยู่ ก็ไม่ค่อยมีคนใส่หน้ากากเพราะยายบีมบอกว่าไปซื้อของก็ไม่มีคนใส่หน้ากากเขาก็หัวเราะนะว่า ดูสิพากันไปกักตุนอาหารอาหารเหลือเยอะเต็มเลย นอกจากกระดาษชำระพี่น้องจ๋าที่ยังมีอยู่เนาะ นะก็แบบว่ามาถึงบ้านพี่น้องจ๋ามาถึงบ้านค่อยก็สบายใจไปเปราะหนึ่งว่าไม่โดนกักตัวอยู่ที่ตอนแรกนึกว่าจะโดนกักตัวอยู่ที่ สนามบินแต่ไม่ใช่ ที่มาหนักกว่านั้นพี่น้องจ๋าโอ้ยข่อยปวดหัวพี่น้อง ข่อยปวดหัวแฮง อันมาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่บ้านเนี่ยพ่อใหญ่ข้างบ้านก็รีบมาบอกเลย เธอ ระวังหน่อยนะจับมือจับประตู ในที่คอนโดเราเนี่ยทำไมว่าซั่น คนที่อยู่บ้านติดกับเธอน่ะเขาติดเชื้อว่าซั่น ตายแล้วพี่น้องจ๋า เขาติดเชื้อมันจริงหรือเปล่ามันจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็บอกให้เราเขาให้เราคิดเสมอว่าอะไรนะ ให้คิดเสมอว่าทุกคนติดเชื้อเพราะว่าเราจะได้ป้องกันตัวเองนะพี่น้องเมื่อเราไม่รู้ก็ หาเจลมาเช็ดมือแล้วก็ อย่าไปจับอะไรอย่าเข้าใกล้เกิน1 เมตรพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกมาจังซั่นนะพี่น้องเนาะข่อยครับนะ อ่ะข่อยก็ปวดหัวพี่น้องตายฉันอุตส่าห์รอดมาจากเมืองไทยนะฉัน จะไม่รอดมาที่นี่เหรอฉันจะไม่รอดเลยพี่น้องจ๋านะ แล้วคนคนนั้นน่ะเขาก็ชอบปาร์ตี้อะไรพี่น้องจ๋านะก็ทำเสียงดังแอะไวๆค่อยก็ไม่เคย complain อ่ะ แล้วก็ เขาเหมือนกับว่าเป็นพวกขี้ยงขี้ยาเป็นหนุ่มหล่อแล้วแบบล่ำปึก ตามที่เห็นนะพี่น้องจ๋านะก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ดีที่สุดก็คือเช็ดมือแล้วก็ใส่หน้ากากพี่น้องจ๋าเมืองนอกก็ไม่ใส่หน้ากากค่อยจะไปวิ่งเนี่ยค่อยจะไปวิ่งได้ไหม ค่อยจะใส่หน้ากากไปวิ่งเขาจะไม่เอาตำรวจโทรเอาตำรวจมาจับค่อยหรือยังไงอะไรอย่างงี้พี่น้องจ๋านะ แล้วก็มีข่าวคราวก็คือที่เมืองไทยเขาทำแอปนะพี่น้องจ๋าเนาะยิ่งตอนนี้พี่น้อง ที่อยู่ทางอีสาน ทางลาวเนี่ยพากันไปอันนั้นเยอะเนาะพี่น้องเนาะพากลับบ้านเยอะเพราะว่าปิดกรุงเทพจริงๆเขาปิดกรุงเทพเนี่ย เขาน่าจะปิดสถานีรถขนส่งอะไรปิดไปเลยเนาะ ตอนนี้ที่เมืองไทยเนี่ยดูตามแมปดูตามแผนที่นะแดงกันหมดแล้วนะ สุรินทร์นี่แดงกันหมดแล้วแต่ยโสมั้งที่ยังไม่แดงนะยโสพวกแถวนั้นบ่ทันแดงพี่น้องจ้ะแต่มันก็คงจะมาแหละเพราะมันติดกันเร็วมากเนาะ แล้วระวังพวกที่ไปเที่ยวสนามมวยนะตอนนี้มันน่าจะออกผลออกจะไม่ออกอาการแล้วนะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเขาก็มี พวกบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่หนึ่งเนาะเขาออกทีวีค่อยตามไปมันจะมีแอปนะตอนนี้ใช้ได้เฉพาะแอป Android แอปก็คือแอปนี้พี่น้องจ๋านะเป็นแอปของAndroid นะตอนนี้เขาน่าจะรอวันศุกร์ถึงจะวันศุกร์นี้นะถึงจะอันนั้นได้ถึงจะใช้แอปได้ถึงจะผ่านการตรวจกรองของ App Store ของ Play Store ของ Google ของ Android นะพี่น้องนะไผมีโทรศัพท์ Samsung ก็ไปลองโหลดมาเบิ่งเพราะมันจะเป็นแอปที่บอกว่าคุณไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมแล้วคนเขามีมือถือกันทุกคนก็จะ คุณต้องมี honest ก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองว่าคุณไปอยู่กลุ่มเสี่ยงไหมคุณก็ต้องดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วก็จะลงไปลงไปลงไปอย่างนี้พี่น้องจ๋าก็ลงไปว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนแล้วแอปนี้มันก็จะจับสถานที่ที่เราไปว่าเราไปไหนบ้างไปไหนบ้างพอคนอื่นที่มีแอปมาที่เขาไม่เป็นนะพี่น้องจ๋าที่เขาไม่เป็นนะ เขาก็จะมาดูปุ๊บว่าตรงนี้มีสีแดงไหมสีแดงก็คือพวกกลุ่มเสี่ยงที่ไปเราจะได้สมมติว่าเราไปซื้อของที่ร้านเนี่ยร้านนี้มีคนกลุ่มเสี่ยงมาในแอปเรามันก็จะบอกว่าเป็นสีแดงๆบอกว่ามีคนกลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะพี่น้องจ๋าเอามาฝากกันเนาะก็ลองไปหาดูก็บางทีมันอาจจะช่วยเราได้บ้างถ้าตอนนี้เขากำลังขอรัฐบาลอยู่ว่าเขาจะให้แบนด์วิดต์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เพื่อที่จะให้ยอมรับว่าจะให้กับความเป็น private นะก็คือจะให้สามารถที่จะแชร์กันได้ว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราจะได้รู้แล้วเราจะได้ป้องกันตัวเราจะได้ไม่ไปจับไม่ไปแตะเนี่ยถ้าไปจับอะไรเงี้ยก็ต้องรีบล้างมือพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกการจับกันเลยนะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องตอนนี้10 นาทีแล้วยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อฮักพี่น้องคิดฮอดพี่น้องทุกคนทุกคนคอยกะ quarantine กันต่อไปคำว่า quarantine เนี่ยปิดท้ายจากโควิดเนาะ quarantine ก็คือการกักกันตัวนะพี่น้องจาก quarantine การกักกันตัวโดยปกติแล้ว เป็นภาษาแบบลาตินอิตาลีเนาะเขาบอกว่าอะไรนะ quarantine เนี่ย ใช้สำหรับพวกที่ขึ้นเรือที่ไปติดเชื้อมาเขาให้อยู่เกาะอยู่อะไรเงี้ยสมัยโบราณเนาะ โดยตอนนั้นนะเขาจะให้40 วันพี่น้องจ๋าแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเป็น14 วันพี่น้องจ๋ามาฝากกันยังไงก็รักษาดูแลสุขภาพเนาะใครที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพก็อย่าเพิ่งออกไปไหน quarantine 14 วันพี่น้องเนาะเพื่อครอบครัวหรือไม่ก็อย่ากลับไปเลยอยู่บ้านดีกว่านะพี่น้องเนาะอยู่ที่กรุงเทพก็ได้เนาะใครที่ยังไม่กลับไปเนาะใครที่กลับไปแล้วก็ quarantine หน่อยเพราะว่าเห็นข่าวว่าไปกินเหล้าแล้วก็พวกอสมมาอะไรนะ มาเตือนก็ ไม่เชื่อฟังพี่น้องจ๋าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สวัสดีจ้าบ๊ายบาย